เยอะ
เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังก็ไฟแต่เราก็เป็นผู้ชายชายใน
เซ็กซี่ร้อนดังก็มาเถอะเป็นผู้ชายเป็นกับ father ไปเข้าไปเราไปเต้นกับ
เข้าไปเข้าไป
farmer แต่งเข้าไปเราไปเต้นกับ farmer แต่เข้าไปเรา
ไอ้แม็ก มึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าทำไมผมมาไม่ได้อะ
มึงเป็น messenger มึงคิดว่ามึงเป็นหลังกูเหรอ
เอ้า ไม่ใช่หลานเสียเหรอครับ
หลังกูจะหน้าเหี้ยอย่างเงี้ย
กูนึกแล้ว กูสังเกตตั้งแต่กูเข้ามาแล้วนั่งกินอย่างเดียวไม่พูดจากับใครเลย เฮ้ยมึงมานั่งได้ไงที่เนี่ย
ทำไมนั่งไม่ได้อะที่ใคร
เอานี่ที่เซเลบเขานั่งกัน
เซเลบพ่องเลย
อ้าวกลัวแล้วไงไอ้สัส มึงรู้ว่าแต่กูใคร
แล้วมึงรู้ว่ากูใคร
อ้าว กูนี่เสดำ
กูแม็กแมสเซนเจอร์
เสียครับ
เอ่อคืออย่างนี้ครับพี่แม็กครับ ที่พี่แม็กมานี่พี่แม็กมีธุระอะไรเหรอครับ
อ๋อ ไอ้หนวดมันโดนเก็บแล้วเสีย